สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel วันนี้นุชาก็จะมาตามคำเรียกร้องก็คือมาอัปเดตสภาพผิวหลังทำเลเซอร์เดือนที่สี่ ว่าสภาพผิวตอนนี้เป็นยังไง จากสภาพผิวตอนนี้ หลังจากที่คุณหมอประเมินไปก่อนทำเลเซอร์เนี่ย เดี๋ยวนุชาจะลงภาพในบล็อกหรือว่าในเพจแล้วกันเนาะว่าผิวเนี่ยมันดีขึ้น แต่หลังจากที่นุชาได้ทำเลเซอร์ไปครั้งที่สามเนี่ย มันมีเกิดอาการสิวอุดตันขึ้น แล้วก็สิวอักเสบขึ้น คุณหมอก็ได้ทำการกดสิว แต่ตอนนี้หลังจากที่กดสิวได้ประมาณสองวันเนี่ย สิวก็ยังไม่ยังไม่หายดีก็มันจะขึ้นประมาณสิบเม็ดก็ถือว่าเยอะนะ เพราะนุชาเนี่ยสิวหายไป ประมาณสองปีแล้วสิวมันไม่ได้ขึ้น แล้วสิวมันก็ขึ้นช่วงบริเวณเนี้ย คุณหมอบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่เรานอนดึกหรือว่าเรา หรือว่าเราเอามือไปสัมผัสผิวระหว่างวันก็ได้ แต่ผิวบริเวณอื่นไม่มีปัญหา แล้วบริเวณแก้มอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา อันนี้คือรอยดำ หลังจากที่เราตัดผังผืดไปครับนะครับ ก็จะมาให้ดูสภาพผิวตอนนี้เลยละกันว่า สิวมันขึ้นในระดับที่แบบนุชาตกใจแบบ สิวขึ้นหน้าอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คุณหมอบอกไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็จะหายไป ถ้าเรารักษาแบบถูกวิธี เพราะว่าผิวตอนนี้ของเราเนี่ยมันเซนซิทีฟครับ นุชาก็จะให้ดูภาพด้านขวาก่อน อย่าเพิ่งตกใจนะ ก็อย่างให้ดูไปในคลิปแรกเนี่ย แผลมันจะน่ากลัวนิดนึง เพราะว่ามันมีการตัดผังผืดหรือว่าการเซาะหลุมสิวเนี่ยให้ผังผืดอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแผล เรามีแผลอยู่แล้วผังผืดมันเกาะบนแผล ถ้าสมมติว่าเราไม่เซาะผังผืดอย่างเงี้ย หลุมสิวมันก็ไม่ตื้นขึ้น แล้วก็ไม่สามารถสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้อะ ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อันเนี้ย ก็จะเป็นรอยสิว อันนี้เพิ่งทำเลเซอร์ไปเมื่อสองวันที่แล้วเนี้ยก็รอให้ผิวมันตกสะเก็ด อันนี้ก็จะมีอาการรอยแดงนะครับ แล้วที่รอยดำนี่คือเกิดจากการใช้ ซี โอ ทู ในการยิงเข้าไป แล้วก็มีการตัดผังผืดร่วมด้วย ก็สิวที่มันขึ้นเนี่ยที่นุชาบอกเนี่ยมันอักเสบระบมมากเลย ก็เนี่ยขึ้นประมาณเนี้ยประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เม็ด ก็ตอนแรกก็มันเป็นอุดตัน แล้วตอนนี้มันเป็นอักเสบปะทุขึ้นมา อย่างเช่นหน้าผากนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ตรงขมับด้านซ้าย เนาะ ด้านซ้ายก็มีไม่ไม่มีสิวขึ้นอ่ะ นี่ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ ยิง ซี โอ ทู แล้วก็ เอลเบียมลงไป มันก็จะเกิดตาราง แต่ตอนนี้ตารางมันยังไม่ไม่แห้ง แล้วแผลมันยัง ไม่ตกสะเก็ดดี มันจะต้องเห็นผลหรือว่าตกสะเก็ดเป็นดำเนี่ยที่นุชาสังเกตนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันมันจะกลายเป็นสีดำๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยสะเก็ดสีดำเนี่ยมันก็จะหลุดออกไป ก็ถามว่าเครียดไหมก็ไม่เครียดนะ เพราะปกติเพราะว่าตอนนั้นอะเป็นเยอะยิ่งกว่านี้ อันนี้คือหน้าสดมากๆจริงๆไม่ได้ผ่านอะไรเลย อ่ะให้ดูอีกทีสิวเออตรงตรงจมูกนี้นุชาก็ให้คุณหมอในยิงเลเซอร์เอลเบียมเข้าไป เพราะว่าตรงเนี้ยก็จะมีส่วนมากจะเป็นสิวอุดตัน เวลาเรายิงเข้าไปเนี่ย เหมือนกับว่าสิวมันขึ้นน้อยลง แล้วก็รูขุมขนมันกระชับขึ้นอย่างเงี้ย ก็ หลังจากทำเลเซอร์ไปเดือนที่สามเนาะที่บอกไปว่าสิวขึ้น แล้วก็มีการ ผิวบริเวณโดยรอบเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้น สาเหตุเกิดจากอาจจะเกิดจากเราสัมผัสผิวนอนดึก หรือว่าทานอาหารไม่ดี แล้ว การดูแลรักษาหลังเลเซอร์เนี่ย ที่นุชาได้รับการแนะนำหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ คือคุณหมอจะให้ ไม่ให้ล้างหน้าจนกว่าแผลจะตกสะเก็ด คือว่าต้องใช้ ผ้าก๊อซผ้าก๊อซก็ต้องเป็นผ้าก๊อซชนิดนาโนนะครับ เพราะว่าอะไรถึงเป็นผ้าก๊อซชนิดนาโน นาโนก๊อซชนิดพิเศษอันเนี้ยหลายคนอาจจะใช้ผ้าก๊อซในการซับแผลหรือทำเลเซอร์นุชาแนะนำยี่ห้อนี้เลย เป็นยี่ห้อนาโนเมดอ่ะเพราะว่ามันสามารถดูดซับของเหลว หรือว่า แผลอย่างเงี้ยได้ดี แล้วก็ไม่ทำให้แผลหรือว่าสะเก็ดเนี่ยติดลงในในผ้าก๊อซการรักษาหลุมสิว การทำเลเซอร์เนี่ย การที่ทำให้แผลหายช้าที่สุด อยู่นานที่สุด ยิ่งทำให้หลุมสิวของเราเนี่ยดีที่สุดหรือได้ผลดีที่สุด แล้ววิธีการใช้ก็เหยาะน้ำเกลือ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือนี่นุชาแบ่งมา ใช้น้ำเกลือของ Clean and Care หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ก็ใช้น้ำเกลือนี่แหละ หยดหยดหยดไปแล้วก็ทำให้หมาด แล้วก็ ซับเช็ดเบาๆ เช็ดเบาๆ แล้วก็ตามด้วยสามวันแรกเนี่ย คุณหมอก็จะให้ยามาทา ยาทา <laughs> บำรุงเนี่ย หลังเช็ดหน้าเนี่ย สามวันแรก น่าจะเป็นยาที่ลดการระคายเคือง แล้วก็หลังจากที่สามวันแรกเสร็จแล้ว คุณหมอก็จะให้ทาตัวเหมือนคล้ายเป็น เป็นครีมบำรุงผิวอะเนื้อมันจะไม่ มันจะแปลกๆยังไงไม่รู้นะ เป็นเนื้อสีขาวแบบเนี้ย ทาผิว ทาตรงที่เป็นสะเก็ดเนี่ย จนสะเก็ดหลุดออกหมดถึงจะใช้ครีมบำรุงอื่นๆได้ ระหว่างที่ทาสามวันเสร็จใช่ปะครีมตัวนี้เสร็จ หลังจากนั้นก็ทาตัวนี้ แล้วก็ใช้ตัวทาสิว Total นุชาใช้ Total Acne อยู่ ในการทาตรงนี้ไปมันก็จะหายไปได้ หลังแล้วก็การดูแลสุขภาพ นุชาอยากให้คำแนะนำว่าควรที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์เน้นผักผลไม้ แล้วก็ทานอาหารที่มันสามารถช่วยสร้างคอลลาเจนได้เร็ว อย่างเช่นพวกหนังหมู ตีน เท้าไก่ แล้วก็อะไรที่มัน ปลาอย่างเงี้ย แล้วก็ผลไม้สด น้ำปั่นสกัดเงี้ย นุชาก็จะทาน มันก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นตัวเร็วขึ้น ผิวโดยรวมเนี่ยมันความจริงถ้าสมมติว่าครั้งที่แล้วเนี่ย นุชาไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แต่อัพอัพโหลดลงไปแล้วล่ะ ว่าผิวเนี่ยมันดีขึ้นนะ แล้วก็หลุมสิวเนี่ยมันตื้นขึ้นมาในระดับในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ไม่เป็นที่น่าพอใจตามที่นุชาคาดหวังอยู่ ก็ อาหารการนอนการนอนก็ไม่ควรเกินห้าทุ่ม ก็เลทสุดไม่เกินเที่ยงคืน แต่ถ้าสมมติว่าห้าทุ่มเนี่ยไม่เกินห้าทุ่มเนี่ยคือเลทสุดจริงๆแล้วนะ ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยสิวของเราเนี่ยอาจจะขึ้นได้แล้วว่ากระบวนการสร้าง สร้างเซลล์ผิวของเราเนี่ยอาจจะทำงานไม่ได้เต็มที่นุชาแนะนำถ้าใครรักษาสิวหรือว่าเลเซอร์หลุมสิวอะไรเงี้ยควรรักษาสุขภาพของตัวเองเนี่ยให้ดีมากๆ แล้วก็การทำความสะอาดผิวนุชาก็ได้พูดไปแล้วเนาะก็หลายคนถ้าทำเลเซอร์อยู่ก็ควรจะใช้วิธีนี้ในการรักษาและดูแลตัวเองจนดีขึ้น นุชาก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนเพราะนุชาพลีชีพให้ทุกคนดูว่ามันยังมีวิวัฒนาการเออมีนวัตกรรมหรือว่าวิธีการที่ทำให้เนี่ย สิวหลุมสิวของเราอ่ะดีขึ้นได้ นุชาแนะนำเลยว่า ถ้าไม่อยากมารักษาหลุมสิวหรือว่าเลเซอร์แบบนุชาเนี่ยคือตอนเป็นสิวเนี่ยห้ามกดบีบแกะ ด้วยตนเองเด็ดขาดควรจะให้คุณหมอหรือว่า ใช้ทาทายาหรือว่าวิธีการรักษาเนี่ยอย่างถูกต้องก็จะไม่ทำให้เกิดเป็นหลุมสิวที่ต้องเสียเงินมากมายเป็น ค่าใช้จ่ายนับๆเป็นเกือบแสนน่ะรวมค่าเดินทางอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นแสนเลยล่ะ ก็ไม่นุชาไม่ขอไม่บอกคลินิกเนาะเพราะว่า ผลการรักษาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นตามที่นุชาคาดหวังถ้านุชามันมันได้ผลดีนุชาก็จะอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปใช้กันแต่นุชาไม่ได้สปอนเซอร์ไงแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ก็ยังขอทุกคนไม่ต้องมา inbox ถามว่าไปทำที่ไหนนะถ้ามันดีจริงๆนุชาก็จะแนะนำให้ทุกคนไปที่นี่เลยโดยเต็มใจโดยไม่ต้องค่าสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นแหละก็ตอนนี้มันยังไม่ได้ดีตามที่นุชาคาดหวังก็ทุกคนอย่าเพิ่งมา inbox ถามว่าพี่นุชาไปทำที่ไหนนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมากก็จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติสะเก็ดหลุดออกแล้วแล้วผิวหน้ามันเป็นยังไงเนี่ยนุชาก็จะมาอัปเดตคลิปที่ คลิปที่ 3 ในการรักษาหลุมสิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งถ้า ทุกคนสนใจหรือว่าฝากติดตามนุชาทาง Facebook ก็พิมพ์ว่า Happy Nucha ก็จะเป็นเจอเฟซส่วนตัวแล้วก็แฟนเพจก็จะเป็น เรื่องสิวเรื่องบ้านๆ by นุชาพิมพ์ที่ Google ก็ได้ว่าเรื่องสิวเรื่องบ้านๆก็จะเจอแฟนเพจนุชาเด้งขึ้นมาก็สามารถไปกดไลค์กดพูดคุยกดปรึกษารักษาสิวอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe YouTube เพื่อติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนุชาเราสามารถคอมเมนต์สอบถามวิธีการดูแล หรือว่าการอะไรเกี่ยวกับสิวเนี่ยได้วันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆที่รักษาสิวและติดตามนุชาเนี่ย หายจากสิวโดยเร็วด้วยเทินบาย สวัสดีครับ